เป็นอย่างนี้ ใช่ไหมครับ จะเข้าใจไหม หรือว่าบางคนอาจจะหลับก็ได้ นะครับ หรือว่าไอ้คนที่เป็น first world อยู่แล้วจะรอดไหม นะครับ แล้วเราเองเราไม่สามารถจะแยกเขาออกจากมือถือที่เขามีอยู่ในมือได้ เราเองเราไม่สามารถจะแยกตัวเราเองก็ได้เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นไอ้ความความหวังอันเลือนลางก็จะแบบรู้สึกมันจะเลือนลางนะครับ ว่าเอ้ยเราจะทำยังไงดีเพื่อให้เขาได้ทักษะทั้งหมดมันเกิดขึ้นมานะครับ หนังสือเล่มหนึ่งนะครับ Seven เอ่อ twenty-first century skill นะครับ อันนี้พลิกรูปแบบของการไอเดียของการนำเสนอผลงาน เออขอโทษนะครับ ไอเดียของการจัดการเรียนการสอนของผมนะครับ ก็คือมันจะมีคำศัพท์นิดนึงนะครับ Flipped Classroom คือการที่ห้องเรียนไม่ใช่ห้องเรียนอีกต่อไป แทนที่ว่าอาจารย์นักศึกษาของเราจะมานั่งฟังบรรยาย นักศึกษาของเรามาทำกิจกรรม โดยโดยกระบวนการนี้ง่ายๆครับ เราจิกง่ายๆ คือ ไม่ต้องมานั่งเลคเชอร์ แต่ห้องเรียนนี้เป็นห้องสำหรับการทำการบ้าน นะครับ รูปแบบนี้ก็คือว่า ถ้าอาจารย์จะเจอเนี่ย ปกติเราจัดตาม curriculum ที่บอกว่ามกอสามต้องจัด สิบห้า ครั้ง บางคนสอนไม่ทันจัด สิบหก ครั้ง แล้วจัดเสาร์อาทิตย์เพิ่มเติมมากกว่า ยี่สิบ วิธีการนี้นะครับ ถ้าใช้วิธีการจัดการเรียนการสอนแบบ Flipped Classroom เนี่ย อาจารย์สามารถจัดเนื้อหาทั้งหมดทั้ง สิบห้า ครั้งหรือ ยี่สิบ ครั้งที่อาจารย์จะจัดเนี่ย สามารถเสร็จใน period แรก คือครึ่ง midterm ก่อน midterm เนี่ยอาจารย์จัดได้หมดเลยนะครับ สิ่งที่ว่าเป็นข้อดีคือว่าภายหลัง midterm แล้ว นักศึกษายังสามารถที่จะจัดกิจกรรมโดยลักษณะของ case study หรือ mini project นะครับ เครื่องมือที่จะนำมาใช้นะครับ มือถือนะครับที่เขามีเนี่ยเราแยกเขาไม่ได้ เอามาให้ใช้ประโยชน์ อย่าให้เขาเอาเอาแอบเล่นบอกก็เลยว่าเอาเลยครับ เชิญขึ้นเอามาตั้งเล่นบนโต๊ะ อาจารย์เชื่อไหมครับว่าการทำแบบนี้ท้าทายเขาเลยเขาเอามาเล่น รู้ไหมครับ ไม่มีใครเล่น Facebook เพราะว่าคำถามที่เราปล่อยไปในห้องเรียนเนี่ยเขาต้องรีบเอามาสู้กันในห้องเรียน เอามาชิงจะตอบคำถามเรา อาจารย์ ไม่ต้องบอกว่า เธอฟังครูหน่อย เออ เธอทำอะไรกันเนี่ย เธอก้มหน้าเธอมองฉันหน่อย ใช่ไหมครับ ทุกคนเคยได้ยินประโยคนี้ แต่ถ้าวิธีการนี้จะไม่มีนะครับ แล้วก็ส่วนเนื้อหาเนี่ยครับอาจารย์ครับ เดี๋ยวนี้มันมีเยอะนะครับ ทั้ง Coursera Khan Academy เนี่ยมีเยอะแยะเลยครับ เป็นคอร์สออนไลน์หมดเลย เนื้อหาไหนที่มันตรงหรือสอดคล้องกับอาจารย์เนี่ยอาจารย์สามารถจะเลือกแล้วบอกว่านักศึกษาครับไปดูมา จากนั้นนะครับ วิธีการเชื่อมต่อหรือว่าสื่อสารกับนักศึกษาคือ Face Facebook Instagram Line ถามว่าในห้องในห้องในห้องบรรยายวันนี้เนี่ยมีใครบ้างครับไม่แอบเล่น ไลน์ เล่น Facebook ไม่มีถูกไหมฮะร้อยละเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมร้อยละเก้าสิบเก้าเพราะฉะนั้นเมื่อเมื่อเมื่อเราเปิดโอกาสให้เขาสามารถที่จะทำกิจกรรมหรือเป็น mini project ได้แล้วอาจารย์ครับ เราต้องหาเวทีให้เขาไปแสดงศักยภาพที่เขามีอย่างแท้จริงคือส่งไปแข่งข้างนอกบ้าง อย่าให้บอกว่าอวดกันอยู่ในมหาวิทยาลัย นะครับ หาเวทีที่มันระดับชาติ ให้เขาได้แข่งขันหรือแสดงศักยภาพที่เขามีนะครับ วิธีการนี้คือว่า วิธีการวัดวัดผลประเมินผลก็ง่ายนะครับ วัดอยู่สามทักษะ ทักษะแรกคือการตัดสินใจและกระบวนการคิด ทักษะที่สองเรื่องของการที่นักศึกษาเขาคิดเชิงวิกฤต คิดเชิงนวัตกรรม คิดเชิงสร้างสรรค์ และการทำวิจัยเกี่ยวกับข้อมูลที่เขาได้มา เราหลายหลายหลายคนเนี่ยอาจจะเจอว่านักศึกษาไปก๊อปปี้ก็ cut paste cut paste cut paste มา แล้วเอามาส่งถูกไหมฮะ ปัญหาผมก็เลยสนใจปัญหาที่ว่าเออเป็นไปได้ไหมถ้านักศึกษาเราไม่ก๊อปมาวางแล้วมาส่งเราเพื่อเอางานเอาคะแนนนะครับ วิธีการประเมินก็คือว่านักศึกษาหนึ่งคนจะถูกประเมินโดยเพื่อนร่วมห้องนะครับ และอาจารย์อีกหนึ่งนะครับโอเคครับ และการให้คะแนนคือจะเป็น rubric scale คือหนึ่งมีคะแนนหนึ่งถึงห้าตัวเองก็จะมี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 สิทธิ์ในการประเมินตัวเองด้วยนะครับ ผลการจัดศึกษาเช่นนะครับ ตัวอย่างห้องเรียนเนี่ยถ้าด้านซ้ายมือเนี่ยอาจารย์เจอว่าถ้าอาจารย์บรรยายแบบนี้เด็กหลับแน่ แต่ถ้าอาจารย์เปิดประเด็นว่าเอาละถ้าเธอเป็นเมื่อก่อนสมัยก่อนเนี่ยเธอจะยิงปืนอย่างเงี้ยให้โดนศัตรูเนี่ยเธอต้องทำมุมกี่องศา เป็นคำถามที่ challenge เด็กมากครับเขาไม่ต้องมาจำกับ sigma F เท่ากับ เอ็ม เอ เก็บเอาไว้ก่อนทำมุมให้ได้ก่อนเขาจะหาเลยเขาจะสู้ในห้องเลยนะครับอ่ะอันนี้เป็นกิจกรรมหนึ่งที่ใช้ก็คือว่าผมผมมีโจทย์นักศึกษาว่านักศึกษาครับ อาจารย์มีหลอดให้คุณห้าสิบหลอด คุณจะออกแบบยังไงก็ได้ เพื่อจะรองรับน้ำหนักให้ได้เยอะที่สุดนะครับ บางกลุ่มเขาไปหามาค้นหาข้อมูลมาเขาบอกว่าเนี่ยอย่างกลุ่มเด็กผู้ชายสามคนเนี่ยรองรับน้ำหนักเก้าอี้ตัวนี้ได้ประมาณแปดกิโล โดยที่ไม่มีมีมีแค่หลอดอย่างเดียวครับ ไม่มีแม็กไม่มีอะไรตัวยึดเลย เขาบอกว่าเขาทรงทรงที่รูปทรงที่รองรับน้ำหนักได้ดีก็คือสามเหลี่ยม รับน้ำหนักให้น้อยกระจายให้มากในลักษณะนี้ครับนะครับ คนอื่นก็จะไปหาวิธีการของตัวเองมา คือเป็นการเรียนรู้แลกเปลี่ยนในเรียนเรียนรู้ในกลุ่มนะครับ เพราะว่านักศึกษาคิดวิเคราะห์ทำและเอามาแชร์นะครับ Think Pair และแชร์นะครับคอนเซ็ปต์ง่ายๆครับ ก็อันนี้เหมือนกันค่ะอีกวิชาหนึ่งที่จัดในการเรียนการสอนครั้งที่สองคือว่าจัดถ้าคุณมีแอปหนึ่งแอปเนี่ยจะทำยังไง คุณจะออกแบบยังไง ผมก็มีโจทย์แค่ว่านักศึกษาครับคุณจะออกแบบแอปอะไรก็ได้ แล้วแต่แต่ผู้ใช้ของคุณคือเด็กห้าขวบกับคุณปู่คุณย่าคุณทวดอายุเก้าสิบห้านี่คือคำนี่นี่คือนี่คือโจทย์ที่ challenge เด็ก แล้วเขาก็ไปคิดมาเขาจะอะไรบ้างที่มันเกี่ยวข้องกับสุขภาพบ้างนะครับ เกี่ยวข้องกับเด็กอายุห้าขวบที่สามารถไปกดแล้วได้ อายุเก้าสิบห้าทำได้นะครับ ภายหลังของการจัดกิจกรรมในห้องเรียนด้านด้านขวามือสุดจะเป็นเรื่องของการจัดนิทรรศการให้เด็กสามารถจะ present ผลงานตัวเองและ defend เหมือนกับว่าจะไปขอทุนมานะครับ ก่อนที่จะออกไปสู่เวทีข้างนอกนะครับ หลังจากนั้นก็เหนื่อยกันมาแล้ว ก็มีมินิปาร์ตี้บ้าง กินพิซซ่ากันในห้องเรียน แล้วก็อาจารย์ไม่ต้องอาจารย์ครับ ถ้าใครหลายคนบังคับว่าเออนักศึกษาครับใส่ชุดนักศึกษาเข้ามาเรียนเนี่ย บางครั้งเราจะวัดชุดนักศึกษา หรือจะวัดไอ้สิ่งที่อยู่ใต้ผมของเขาครับ นักศึกษาผมแล้วแต่เธอจะใส่ชุดอะไรมา ฉันสนใจในหัวที่ไอ้สิ่งที่อยู่ใต้ผมบางๆของเธอนะครับ ผลการวิเคราะห์นะครับ ก่อนการจัดห้องเรียนเนี่ยเราบอกว่าค่าเฉลี่ยของทุกทักษะอยู่ที่ประมาณ สามจุดห้าห้า คะแนนนะครับ มีคนที่สูงกว่าเกณฑ์มาตรฐานเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ภายหลังการจัดคะแนนเฉลี่ยของห้องสูงขึ้นเป็น สามจุดแปดสอง คะแนน แต่ปริมาณคนมันลดลง เนื่องจากว่าทุกคนถูกถีบตัวเองหมดเลยนะครับ เพดานมันก็เลยสูงขึ้น เพราะนั้นถัดมานะครับ จากครั้งที่สองนะครับ ขึ้นไปถึง สี่ คะแนน จากคะแนนเต็ม ห้า นะครับ ถัดมานะครับ ผมก็เลยทำการ road map ทำ mapping ดูว่า rate เอา learning rate นะครับ เจออะไรบ้างนะครับ ทางด้านซ้ายมือเราจะเจอว่าเราเจอนักศึกษาอยู่ สาม กลุ่ม กลุ่มแรกคือมีการ move up ตัวเอง ทุกทักษะคิดเป็น เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ของห้องเรียน บางคนมีการลดลงบ้างในบางทักษะนะครับ หรือในช่วงล่างๆสีเหลืองอ่ะยังตัดสินใจ เอ๊ะวิธีการนี้มันจะ work กับหนูไหมนะครับ เพราะบางคนอย่างคนเนี่ย อย่างเบอร์ สิบเก้า เนี่ยเขาติด First Pro เพราะฉะนั้นเขายังลังเล เพราะฉะนั้นเราก็มีหน้าที่ที่จะช่วยนะครับ ในครั้งแรก พอครั้งที่สองปุ๊บเนี่ยเขาขยับทุก skill ของเขา increase หมดเลย เมื่อเปรียบเทียบความหลงเหลือว่า เอ๊ะ แล้วเขาเรียนรู้อย่างยั่งยืนหรือเปล่านะครับ ก็ดูในแผนที่ทางด้านขวามือนะครับ ก็ยังคิดว่าภายหลังการเปรียบเทียบของการจัดสองครั้งของการจัดก็ยังมี เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ที่มีความสูง ยังก็คือคะแนนยังผ่านเกณฑ์อยู่นะครับ พอมาสนใจเรื่องคะแนนเฉลี่ย สังเกตว่าด้านบนเนี่ยคะแนนเฉลี่ยของห้องเรียนจะสูงขึ้นนะครับ จากเดิมเนี่ย สามจุดหนึ่งห้า กลายเป็น สามจุดสอง เอ้ย สามจุดสามหก โดยประมาณนะครับ เมื่อเปรียบเทียบนะครับ เราเป้าหมายเนี่ย target ว่าต้องให้ทักษะแต่ละทักษะอยู่ที่ประมาณ สี่ หรือ ห้า แต่จริงๆทำได้ไม่หมดนะครับ มันจะได้ประมาณเกือบๆจะสมบูรณ์ แต่ก็กะว่าจะจัดทำต่อนะครับ สิ่งที่น่าสนใจคือว่าทักษะหนึ่งที่มีนักศึกษาสามารถจะ interact กับเราได้ในช่วงในห้องเรียนเนี่ยเพิ่มถึง แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ และและทักษะเดียวกันคือว่าถ้าแล้วนักศึกษาเราจะสามารถจะเรียนรู้แบบนี้ได้อีกหรือเปล่านะครับ ความมีผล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 ของการประเมินก็อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ และสิ่งที่น่าสนใจมากคือนักศึกษาสามารถระดมสมองและกลั่นกรองความคิดเพื่อสร้างนวัตกรรมใหม่หรือเทคโนโลยีบางตัวที่เล็กๆซึ่งเราอาจคิดไม่ถึงเลย เพิ่มขึ้นทั้งทุกคนนะ ทุกคนมีคิดไอเดียใหม่หมดเลย คิดเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของห้องเรียนนะครับ สิ่งที่ได้จากการศึกษาในครั้งนี้เปรียบเทียบว่านักศึกษามีความพึงพอใจอยู่ประมาณ เก้าสิบเจ็ดจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ เมื่อเปรียบเทียบกับการเรียนแบบ traditional แบบปกติ คือนั่งเรียนอย่างเดียวเนี่ยเขาพึงพอใจแบบนี้เป็น เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สิ่งที่น่าสำคัญคือว่า เด็กนักศึกษาเกิดการเรียนรู้จากการพัฒนาโดยการที่มีลงทำจริง think pair และแชร์กับเพื่อนนะครับ อันนี้เป็นอันหนึ่งที่เขาจะสามารถจะ increase skill ของเขาที่จะทำงานได้ในอนาคตนะครับ และสุดท้ายเองเลยเนี่ยมันเป็น key หนึ่งที่เป็น key ทางลัดสำหรับอาจารย์รุ่นใหม่อย่างผมนะครับ คือว่าถ้าผมไปเตรียมสไลด์แล้วเอาหนังสือมาสอน ความรู้ผมไม่เกิด แต่ถ้าทำแบบนี้อาจารย์เปิดหนังสือเอ้ยเปิดให้นักศึกษาเปิด iPad iPhone ในห้องเรียนเนี่ยอาจารย์ต้องเตรียมการมากกว่าการอ่านหนังสือ เพราะอาจารย์ไม่รู้ว่าในห้องเรียนจะมีคำถามอะไรเกิดขึ้นนะครับ สุดท้ายนะครับขอขอบคุณแล้วก็รำลึกสำนึกในพระคุณอาจารย์นะครับ ทั้งสี่ท่านทางด้านซ้ายมือด้านด้านขวามือไอ้ด้านซ้ายมือเนี่ยท่านศาสตราจารย์ดรมรรัตน์นะครับ ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรชัมมี่ท่านรองศาสตราจารย์ดรวิไลวรรณชุติเกียรติและผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรวิภาดาเวชประสิทธิ์นะครับ ในการดูแลทำให้เรารู้สึกว่าเราจะต้องเอาเทคนิคที่เขาสอนเรามาสอนลูกศิษย์เรานะครับ ขอขอบคุณรองศาสตราจารย์ดรจุฑามาศและก็ขอขอบคุณรองศาสตราจารย์ดรวันดี ที่ให้การสนับสนุนส่งเสริมให้กระบวนการให้มีการเกิดของเด็กนักศึกษาเป็นอาจารย์ตัวใหม่เล็กๆนะครับ ที่จะนำเสนอเทคนิคการเรียนการสอนแบบใหม่นะครับ ขอบคุณมากครับ
ค่ะนะคะก็อาจจะมีขอสักสองสามประเด็นนะคะสองสักสองสามคำถามนะคะเชิญค่ะก่อนลงในวิสำหรับวิชานี้นะคะก่อนลงมือทำกิจกรรมเนี่ยเขาได้รับการรับการถ่ายทอดใช่ไหมคะรับการถ่ายทอดเรื่องทฤษฎีมาก่อนหรือเปล่าหรือมีการมอบหมายงานให้ไปค้นคว้ามาก่อนหรือเปล่านะคะถ้าคือเด็กเนี่ยส่วนใหญ่มักจะไม่ได้เตรียมตัวล่วงหน้าแล้วเราจะมีวิธีการอย่างไรอะคะที่ช่วยให้เด็กเขาเตรียมตัว
อ๋อ ได้ครับ วิธีการนี้ง่ายมากครับอาจารย์ ถ้าในการทำ practice classroom เนี่ยที่จะให้เกิดผลประโยชน์คือ เราไม่ในในขณะที่เราไม่อยากจะบรรยายเออไม่จำเป็นต้องว่ามาบรรยายเขาในห้องเรียน ให้เขาดูคลิปที่เราสนใจ ให้เขาดูเสร็จปุ๊บอาจารย์จะเช็คฟอร์มเขาได้เลยครับว่าเขาไปทำการบ้านมาหรือเปล่า เช่นแอบ quiz เล็กๆ สักสองคะแนน บอกว่ามีคะแนนนะ จริงๆเนี่ยไม่มีละ เราก็ครั้งแรกครั้งแรกเรา quiz อ่ะครั้งที่สองแอบ quiz ปุ๊บครั้งที่สามเนี่ยอาจารย์แทบจะไม่ต้องบอก quiz แล้ว ทุกคนเดี๋ยวอ่านมาหมด แล้วก็บอกจะมีคำถาม อาจารย์ทำไมอาจารย์ถึงไม่ quiz หนูอ่ะอาจารย์รู้แล้วใช่ไหมครับว่าทุกคนอ่านหมดแล้วเนี่ยครับลักษณะประมาณนี้ครับผมง่ายๆครับอาจารย์
มีสักหนึ่งคำถามไหมคะเรียนเชิญค่ะเรียนเชิญค่ะนะคะแต่แต่คำถามที่สองไม่มีรางวัลแล้วใช่ไหมคะ
เอามาเล่มเดียวครับ เดี๋ยวอาจารย์หาซื้อได้นะครับ
เอามาเล่มเดียวเพราะว่าเพราะว่าอาจารย์มาจากต่างจังหวัดนะคะหอบมาหนึ่งเล่มนี้ก็หนักแล้วนะคะเล่มนี้นะคะค่อนข้างที่จะหนักนะคะค่ะก็ขอเสียงปรบมือนะคะขอบคุณท่านอาจารย์ธเนศ
ไม่ไม่หนักมาก
ปานรัตน์นะคะจากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะคะ